โอเคนะครับผมจะมาซื้อเบ็ดนะครับ นี่เลยมาถึงร้านค้าแล้วครับ เราเจอตะแควเนาะตอนนี้ไงว่าให้ปุ๋ยนี่ตะแควกันหน้าเนาะ เบ็ด อันเล็กๆนะครับ มาชี้ๆเราเนาะ อันเล็กๆก็พอ นี่เลย เอาสักสองอันนะครับ นี่เลยครับ เบ็ดของผมนะครับได้มาแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ สวัสดีครับ พบกับผม LAVA พาลุยนะครับวันนี้ ผมจะไปตกปลานะครับ จะได้หรือไม่ได้ไอ้นี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมแค่จะลองดูเฉยๆนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ไปกันเลย ผมขอไปตัก ไม้ไผ่ก่อนนะครับเพื่อที่จะมาทำเป็นเบ็ดตกปลานะครับ ลุยกันเลย เดี๋ยวครับเยอะ อืมเดี๋ยวเลย นี่ครับสวย เลยครับอืม นี่เคยบัวนี่เหรอ เมื่อกี้ผมได้ตักมาสองอันนะครับ นี่เลยสองอันนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะเอาแค่อันนี้อันเดียวนะครับโอ้ดูครับ แมนกินซะแล้วนะครับ จะเปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ โอเคผมจะมามัด นี่เลยนะครับเบ็ดที่ซื้อมาเมื่อกี้นะครับ มัดกันเลย เจอแพ้แล้วนอนนี่ไง นี่ ได้ ตะขอมาสองอันนะตะขอได้มาสองอัน โอเค เริ่มกันเลยนะครับ เบ็ดอันนี้ตอนผมเด็กๆนะครับผมจะบอกให้ฟัง ผมไปซื้อแล้วสองบาทเลยนะครับ แต่ตอนนี้สิบบาทไปแล้วนะครับโอ้แพงมากเลยครับปาไปสิบบาทเลยนะครับ เปิดมาเชคาเนี่ยขี่บาแล้วเนาะ คันนี้เนี่ยก็ชีลิ เปิดโดระ ว้า ผมตักเมื่อกี้ใส่มันขาดนะครับเหลือแค่นี้เอง โอเค แล้วก็อันนี้ก่อนผมก็ ตะขอ ขอนี่ มาเป็นนะ เดี๋ยวครับ ม้วนนะครับม้วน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 สี่รอบนะครับ หนึ่งรอบหนึ่งรอบสอง สาม เล็กมากนะครับสี่โอเคหนึ่งรอบ โอเค นี่เลยครับเรียบร้อย นี่นะครับ ต่อไปนะผมจะไปหาเหยื่อนะครับ จะหาเหยื่อนะครับ หาหนอนนะครับ ทำเป็นเหยื่อ เยอะมากเลย โอเคนะครับ พอแค่นี้นะครับ หาไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปขุดไส้เดือนเพิ่มนะครับดูครับได้นิดเดียว นี่เลย แค่นี้นะครับดูครับ เดี๋ยวผมจะไปขุดไส้เดือนเพื่อนนะครับ <coughs> อีกแล้วคู่เอาทักเลยเนาะทักเลยทักเลย ไม่แต่เยอะอ่ะมั้งโอ้นี่เจ๊หรอ น่าจะไม่พอนะครับ มันมีมันมีนะครับแต่ มันหายากหน่อยนะครับเพราะว่ากะหล่ำปลีผมต้องแกะกะหล่ำปลีนะมันอยู่ข้างในกะหล่ำปลีนะครับ เดี๋ยวก็ จะไม่ได้กินนะครับกะหล่ำปลี เดี๋ยวเน่านะครับโอ้โหขนาดนี้ก็เน่าแล้วครับโอ้โหสุดยอด หนอนนี่ก็ตัวอันตรายนะครับจะบอกให้ศัตรูพืชนะครับ ที่ว่าผมเป็นศัตรูพืชแล้วหนอนยังเป็นศัตรูพืชยิ่งกว่าผมอีกโอ้ เซ็งเลย โอเคครับไปต่อครับ ไปขุดไส้เดือนนะครับ โอ้ยนี่เลยใหญ่เลย เยอะใจเนาะ ปลาดินออกเว้ยอืมพอแล้วนะครับแค่นี้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับนี่ นี่เลยไส้เดือนกับหนอนนะครับใส่รวมกันเลย
ระบบอูมามิโอเค
ลุย โอ้โห ได้แล้วครับทุกผู้ชมโอ้โห ดูเลยครับ ได้แล้วโอ้โห ลงปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับดูโอ้สวยๆเลยครับ นี่เลยครับนี่ เห็นไหมครับโอ้สุดยอดสุดยอด ครับลงปุ๊บได้ปั๊บเลย สองนิ้วนะครับประมาณสองนิ้วกว่านะครับโอเค ตัวแรกของเราเนี่ยได้แล้ว นี่เนาะตะบู อ๋อทิชาทิชานี่ โอเคนะครับ โอเค นี่เลย โอเคมอมอเนาะเควดมูเควดก่อนเนาะ เมื่อกี้ผมน่าจะเสียงดังไปหน่อยนะครับปลาก็เลยตื่นนะครับ นี่ครับ ได้ไหมนะครับเพื่อนๆ ปลากั้นนะครับ เห็นเลย โอเค ฝันไม่เกิดขึ้นเมื่อกี้นะครับเพื่อนโอ้ อยู่ๆก็โทรศัพท์กับ แบตสำรองนะครับ ได้ตกลงไปในน้ำ ผมนี่เครียดเลย โทรศัพท์ครับโทรศัพท์ก็จมเลยลงในน้ำเลยนะทั้งขาตั้งกล้องกับ power bank มีแต่น้ำนะครับ แล้วน้องมันก็ โฟเนาะโทรศัพท์เราเตะเลือที่กลางเนาะเราเตะที่ปวปกว่า ก็หลับรอ ยังไงก็ลุยต่อนะครับ ผมก็จะไปตกปลาต่อนะครับ โอเค ลุยครับ โว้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  โว้ แล้วแล้ว โอ้ เฮ้ย ปลาก้านนะครับ นะครับ ว้าว เบอร์รี่เนาะยางยาลิยาลิยาลิโอเค มาแล้วปลาก้านนะครับ โอเคนะครับนี่เลย มาแล้วนี่ ยาลิเนาะ โอ้โห ว้าว ได้นะครับ โอเค ขอเปลี่ยน เหยื่อต่อนะครับ ย้ายนะครับเปลี่ยนที่ต่อนะครับ เปลี่ยนที่ใหม่นะครับเปลี่ยนที่ใหม่อันนี้ มันจะไม่โดนแล้วนะครับขอเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนที่ใหม่ ไปกันเลย ว้าว แล้วครับเพื่อนๆปลาก้านนะครับ นี่เลยปลาก้านอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ เย้ เราได้ปลาก้านอีกตัวหนึ่งแล้ว เลยครับนี่ ว้าวญาลีเนาะญาลีญาลี อืม โอเคนะครับ ต่อเลยมาแล้วว้าว อืม บุรีเนาะญาลีญาลี เย้ได้แล้วนะครับ แน่ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ เวลาได้หมดลงแล้วนะครับโอเค ปลาก็ได้ไม่กี่ตัวนะครับ แต่ก็ พอได้กินอยู่นะครับอพอได้กินก็ภูมิใจแล้วนะครับ ปลาตัวแรกของเรา พอมีกินก็ภูมิใจนะครับ คลิปนี้ก็ ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับกดติดตามผมด้วยนะครับ ในช่อง LAVA พาลุยนะครับ นี่เลยผมจะให้ดูปลานะครับ นี่เลยปลา ที่ได้มานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยโอเค ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ